สวัสดีครับผมก่อไก่ครับวันนี้เดินทางกันเข้าไปหาข้องปลากันกับผมโอ้ยเกมัวแมตเตจเนาะ먼저แม่นมาลีกนเลยเนาะอันนี้เป็นกับดักหมูปลามีกับดักหมูปลาเัมือนกับเป็น โอ้ดวดน้ำกับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสี่รึ่งครับออกเดินทางเข้าปลาครับเข้าไปห้าโมซินนาโมูอ่อมนโกซาริโกซาิีออไปหฮะเป็นพักกับผมชือโกซารีครับ หนาก็ไม่ตื้อไปใช่เลยเนี้ที่เราขึ้นไปหะกล้องป่าได้ก็นหนาได้รับอนุญาตแล้วครับผมมากันส้างมวนกับมีหนาและก็เพืือนหนาแลวก็ผมว้ากาวในป่าดงดิบเลยสุดๆเลยครับผมไม่ใช่เดือดง่ายเลยการกาวมาอู้ Ô, chị chị mày ơi, sao tụt mồi À, tỏ mái <laughs> Nà khăn nà nụ đơn mê bớt bay nụ bay lip lưu nữa rồi Cái <laughs> <laughs> okay, mong nghen đầy bươi mê đô thư rúp thư Này nam นี่ครับเวียอเจอแล้วครับกองฟากจากธรรมชาติเยอะแย,ยะเลยนี่ครับผมบนยอดนะ่ะเดี๋ยวไปลงมาเก็บทดุกเยียวอ๋อ <laughs> อันตรายเหมือนกันครับเชือกเท่าวันเริ่มเยอะเลยเนี่ข้างหลังเป็นเป็นนาผ้าครับตรงนี้เดระวังระวังกิตนี่ย <c oughs> ุกเยอะดหาทางไปกันอยู่กับตอนนี้เหมือดเหมือดฟังนมเป็นเกตานครับผม Còn mà cái đơn vào đây ta phạt mình đây Chú chim yêu Yêu quý Cát chì xa Cát ừ. chì oh. xa Cát chì xa Mấy thầm mà đã gặp Chút làm bạc Chú chim yêu Hãy subscribe Cầm lăng ngã thẳng Bây giờ Nó kì tạ chì รอยจันยังขึ้นอยู่เลยครับตอนนี้ตีสี่ห้าสิบเกือบตีห้าตอนเช้าโอ s. <S oh, oh. oh, ้โหโอ้ยทุรุทุรุเฮ้ยคนเยอะใช่ไหมทุกคนมีคนมาแล้วครับว่า มามาก่อนเราแล้วครับนี่ขนาดเราตื่นหนึ่งแต่ตีสี่โอ้ยลูกทีมาไหน กคทะเทนนี่ๆนี่ๆพออี้นี่นก่อย맞아맞아อ้า맞아นี่ครับผมเจอแล้วครับนี่คือโคซารีนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวต้องคอแกบก่อนนะครับผมนี่ครับนี่นี่เป็นแบบนี้ครับผมนี่หยอดไกลๆกับปะกูดบ้านเราเลยครับ บรรยากาศสดชื่นเลยครับผมเฮ้ยมีแอบยูดใต้ใบไม้นี่ครับอวบเลยครับวันนี้อวบมาอย่างอวบเลยครับวันนี้นี่เจออีกแล้วจองฟ้าเริม สว่างแล้วครับหากันโตหากันโตกลับไปก่อนครับตอนนี้ก็มายืนอยู่บนยอดเขาครับ <laughs> เมื่อกี้เก็บไปได้สักพักแล้วครับตอนตีเหมือนๆตอนนี้ก็สว่างแล้วครับผมได้ประมาณกำมือว่าเดี๋ยว หากันต่อครับรูนนาอยู่ตรงนู้นเลยนาแต่เดินหน้อยู่ตอนนี้ก็ไม่ต้องใช,ช้ไฟใช้แล้วครับเดี๋ยวไปเดินห้ากันสักพักก่อนครับมาแกบพักหน้าเหมือนกับใช้ตรงมือก็กระชื <laughs> อไ<น>ด้หนัดัเยอะเนี่ย

고사리 같은 거 어디요? 취나무 취나물 이거요? 오케이 okay. 이거 먹도 먹어도 돼요? 그럼 그 뜨뜻냄새 봐 냄새 냄새? 아니에요. 음 그래 뜨뜻한 와 양념이 이거 모모생이름이야? 취나물 취취취어취나물 이거 저기 삼겹살 อ่าา이게าฮ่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 า่าฮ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 ่าเ่าฮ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 นาฮ่าฮ่าฮ่าฮอาฮ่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 า่าฮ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  กด่ามองไ็นี่ยอดเยาวเลยช่วงนี้กล้องธรรมชาตินี่ห้าได้เพียบเลยนี่ขึ้นเต็มเลยครับ Ồ, dơ mà xuống nè trời Cảm ơn tuần này các em đang đường thang karp ฟังเสียงนกธรรมชาตินกรองกันเดอนมเลยครับเลยปะตอนนี้ก็หกโมงสี่สิบป่าติดขึ้นซาดแสงลงมาแล้วครับ ตอนนี้ลงมาตึงที่รถนะเดี๋ยวกำลังจะหนังรถแล้วก็กล่าวไปบายแล้วครับผมขอบจะได้ว่ามีตึงทีรถ <c oughs> เดี๋ยวไปดูอินที่บ้านเดี๋ยวให้ดูอะได้เยอะขนาดนั้นครับโอเคครับจะเ,เดินทางกัน ยุกยุกยุก้โกยุกยุกยุอยุกยากยุก okay, ย okay. ุกยุกยุกยกยุกมุกยุกยเกยมกแุกยคกยุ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 กนุกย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 ุัยุนยุคยกยุกยุกยุยุกย่กยุกยุรยุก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 ยุนย้กยุกยุกยุกกยุกยนียุก <laughs> Phạc Nam gặp Phạc Nam Đại mà xam, xam chân nịt gặp không? Anh đi đều làng là cái đứa thông cảm đều khỏi ông ấy tâm kín gần gặp Tao chưa? Nhưng tao à Uống nhau? Để không Ok เ <laughs> <laughs> มื่อกี้มาตึ่นกะนอนปักแป๊บหนึ่งแล้วครับผมแตวตอนนี้ครับตื่นมาเตรียมหลวกพักกับเพราว่าหลวกต่กรอนกอเดียวพักมันจะเยี่ยวครับผมก็หลวกไว้ได้เก็บกินนาหน,นัง นี่ครับพมชินนามูนครับ่ายเยามาปลูกครับผมเพราะว่าตอนตีต้นมาจากบนเข้ามันติดดากมากันกัน <c oughs> เลยจะเอามาบลูกเลยเลยครับพมเอ็นแม่บอกว่าตามปกติมันจะมันจะป้อม,มันโตเต็มทีมันจะมีเม็ดแลลวมันกระจายไปเรื่อยครับเดี๋ยวก็ในในกระต้นมาเร็วกันเสียดายครับพมกันเลยเอามาปลูกไว้ครับ่อมใกินปีหน้าละ อตัวเร็วๆนะจะได้กินมาในรอบนี้รอบดูดูการนี้จะได้กินมหมเจงวะเจงก็ไม่รู้เ <laughs> จงก็ไม่รู้ะ <laughs> ต้นไม้ป่าอะคือปกติแถวบ้านๆแบบนี้มันไม่มีเลยใช่ไหมเจงบางที่มี <laughs> บางที่มีอะ่ะอ๋อแบบนี้อ๋อแบบปลูกอะ่ะ <laughs> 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 เอามาปลูกไว้นะ ปลูกเสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้วครับ<ม>ขอบคุณครับห<อ> <laughs> นักก็ดีน้ำนตนนุลุกตุรุกมัน้กัดไรนัดเชีอั สียังสวยมากเลยบ้านนี้จับากกออนีโอเค ตรงหลังไล่น้ำระกิดวับมันจะมีฟุ้นเหล็กๆที่น้ำตาลเยอะดู้าหูไหอืมกลิ่นหอมอืม เท่าๆกันน้ำสักฟ้าเลยอันนี้ลวกแล้วเว้ทำอะไรกินอะไรผัดผัดอ่ะเอาไว้ผัดอ่ะอยอที่ัดอตะ ที่นี่เขาถนอมาอาหารกันเยอะนะคือได้มาเยอะปุ๊บเอามาลวกเก็บไว้ได้กินนานๆเนี่ยช่วงอาทิตย์หน้าเอาไปเอาเนี่ยเอาอาทิตย์หน้าไปเอาวันนี้กันนะโอเคเอาไปได้เหรอเหงื่อเหรอเหงื่อมาเรื่องอะไร อ <laughs> ยู่กับแม่ได้เรียนภาษาเย่ๆเลย <laughs> ลองกินดูเละ <c oughs> ว้า,า,า,วาวหอมมากเลยแม่มาเติมหน่อยหอมแบบว้าคุณจะมูกสุดๆเลย, <c oughs> ยมีน้ำกินเลย <laughs> อร่อยก็เชฟพโคอมิ่ะ ผักหอ,อมอม๋อภาษาาปลว่าผักหอมอ่ะอมะชีนา물ิ냄새나는น้ำหรืออะรนั่น็หมอันนี้อันนี้หาซื้อไม่ได้ครับปกติต้นหมากตีซื้อตามตลาดเนี่ยมันจะเป็นข้องตีจีนครับผมอันนี้ข้องเกาหรี่จะ้ากินอยากมากอันนี้มีกินได้ในเครครัวเรือนอย่างเดียวครับหายกันไม่ได้เลย <laughs> มากับผมวันนี้เมนูง่ายๆเลยครับผม บาลๆเลยครับน้ำพริกพักลวกกะทครับผมิ่มได้พักมาจากปู่เข้าแล้วก็จัดการกันเลยทำน้ำพริกก่อนครับอันนี้เป็นพริกพริกเกาหลีแต่พริกเป็ดจริงครับกินร้อยอันนี้แย่เดี๋ยวผมตัดก่อนครับผมโอเคหัวเตียมเซรั่โอเคครับผมติมกันเลยครับ ใส่หอมแดกกงกับตองวัวครับแม่กระตาํมาฮั่นพลางๆป,งปุ้มกับติ่มน้ําจุบพลางๆครับโจยันทำเดี๋ยวได,ได้กินกันเดี๋ยวมทำาเลยทูบูชิเก้ครับผมเป็นเต้าหู้ต้มเต้าหู้ครับต้มเต้าหู้แด่หอมแดงครับผมใส่ลงไปเลยจิงติกาดไม่ได้เลยเคยกับเคยเรือว่ากะปิจันลงไปเลยครับพอดีพอดี Kim kìm đọc cùng lúc cái nay Nam tàn nôi Nam tàn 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 Nấm tàn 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 ไปเอาเลยไปเอาเลยโอเคตักไปตักเลยตักตักอกเลยจี้องบอกใส่น้ำตาลตะนูดด้วยวะตัวตีครับเดี๋ยวจบความอ่น้ำตาลตะนูดใสร็จแล้วติดใจน้ำตาลตะนูดน้ำตาลแว่นบานเราจียองจบเกือบไปแล้วเมื่อกี้ใส่น้ำตาลใส่แล้วนี่ใส่กะชองแวนกำลังช่วยพ่อมะตำก่อนเลยครับ ai nấm tán về là lại ít còn nên đều xay lúc nào cả đẹp rồi rồi bỏ quay ra xay lúc nào cả không sạch ít còn ai đây clean cái nấm lại lấy rồi mở chân người đây đại clean nằm chụp

เป็ดเป็ดเปรี้ยวๆเกี๊ยมโอเคียบรรอยครับเ๋ยวไปหลวกปักกันรัหลวกปักกับน้ำกะทิรับแม่แม่ยังไม่เคยกินน้ำกะทีเลยเดี๋ยวลองให้กกินกันนี่กับปักไก่ไก่ปักกูดบ้านเราทำกันเลยครับผมมาเดี๋ยวต้มกะทีไว้ก่อนเลยตีวัวโฮมกับผม thì <tuk> quang hôm tục quang hôm sai lên tập bay bông vậy tầm tí say cười là ghét cả bỏ đánh hôm xe mơn cửa nói chạp lưm về gặp tục quang tiềm dây là rồi อโกสซารีใส่ลงไปเลยครับอบืมขูดสั่นี่ย Mm. 좀, tekrar. 음, 음, 맛있다. 음. 비치 uhm. 네. right. <なるほど 음. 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 맛있 음. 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 이게좀 네. 독해. 음. 산에서 해온 거라 음. 독해. 음. 음. 이게 크면 쌈싸 먹으면 맛있겠다 이거. 네. <laughs> 음. 매워. 매운데 맛있어. 음. 음. 알죠. วันนี้ผักบานสุดยอ은เลยคร대บกลิ่น나라 음. 음. 너무 크다. 음. 야. กินกับน้ำพริกปัตไยน้ำพริกกะปิสุดยอดเลยก็ตุนก็นตนเนี่ยเนยอืมโคซารีกับข้างในมันจะมีความลื่นๆพอเอาไปลวกแล้วมันจะมีความกรอบนิดๆมีความลื่นเนี่ยข้ากับหนาไอ้อน้ำกะทิมาเลยกินด้วยอะไรนี่รับกินข้าวหน่อยป้องมาครับ 진짜 좋아해. 그래. 응. 뭐가 좋아? 이거. 두루. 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 나도 먹어. 마레오. 마레오. 우리 양념이 맛있네. 이거 다 새콤달콤해가지고 이런 거. 내가 <laughs> 좋아. 네, 새콤달콤해도 우리나라는 요 맛이 안 나잖아. 네. 맛있어. 음. 그래 보자. 나도 요. 내가 요. 음. 이제 딱해. 응 라장어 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 맛있네 그래 맛있지 이것도 산에서 해왔기 때문에 더 진한 거야 응 이건 맛있음 냄새가 다르네 달라 이거 해줘 뭐? 남삐가 음. 음어갑갑진래 อร่อย도ั่นแหละไม่ไม่เคยดูรสชาติแบบนี้แบบนี่ยัง이런ก็น่ารักมากจริงชอบจริงคุณเด็กคุณดัดสูทใ จริงจริงอีกมกกกมกรปเรียบร้อยเลยครับอ่าอันเกาหลีตังกริกก็เรียกรับผมฮึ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 ฮนฮึฮึฮ้ฮึฮดฮึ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 ่ึฮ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 ึรึฮึอึฮึฮเฮึฮึฮ่ฮึฮึกึฮไฮึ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 ฮัฮึฮึฮึฮเฮึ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  วันนี้เป็นวันที่สุดยอดเลยครับผมได้ขึ้นไปห้าข้องปลาครับสนุกสุดมันเลยครับผมกับหน้าก็ขึ้นเงินไปกลับมาติ้งก็ได้ทำกับข้าวเมนูธรรมดาธรรมดาแต่แม่ชอบมากๆเลยครับผมแค่นำพริกกับผักลวกทีเองครับก็วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกคนมากๆครับผมสวัสดีครับ